Hi guys, it's Monday นะคะ เดี๋ยววันนี้เรา get ready ออกไปทำงานที่ออฟฟิศกัน คืออาทิตย์นี้จะเป็น Vlog Week เพราะว่ากิจกรรมเยอะมาก ต้องไปทำงานหลายที่ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวพาเพื่อนๆตามมาดีกว่าว่าเดี๋ยวนี้แต่ละวันของการใช้ชีวิตของเจนมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็โอเคเริ่มต้นวัน it's Monday วันนี้เราจะไป RBS Clinic กันนะคะปกติเวลาเจนแต่งตัวไปออฟฟิศอะข้างในเจนก็ใส่อย่างเงี้ยแหละ casual มากเข้าออฟฟิศเวลาเจอน้องๆที่พนักงานที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากแต่งตัวให้ดูแบบเป็น boss เขาหน่อยนึกว่ามันก็ดูแบบว่าเป็น girl boss ทันที ปกติแล้วลุควันจันทร์เจนอะจะมี 2 ลุคด้วยกันก็คือจะเป็นลุค boss แบบนี้ หรือลุคเข้าห้อง operation หรือว่าห้องผ่าตัดแบบนี้นะคะ ถ้าเราเป็นไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์เราสามารถใส่ได้ไหมจริงๆแล้วมันไม่ได้มีกฎห้ามนะ แต่ว่าเจนจะพยายามไม่ใส่เวลาออกไปข้างนอก เวลาอยู่ในห้อง operation อะเราก็ต้องการความสะอาดเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพราะงั้นอะเวลาใส่ชุดแบบนี้มันก็คือ protect เราด้วย protect ห้องผ่าตัดด้วยให้ห้อง operation เราสะอาดตลอดเวลานะคะ แล้วก็ส่วน jewelry นะคะ ใส่ง่ายๆเลยเจนก็จะใส่แหวนที่เจนใส่ประจำนะ เพชรรอบแบบนี้แล้วก็เพชรชูแบบนี้ กลางเจนเห็นไหมมือเจนมันจะมีรูรั่วเว้ยเจนก็เลยใส่แบบนี้เป็น my everyday jewelry นะคะ แล้วก็นาฬิกา นี่ทุกคนจะบอกว่าบิลบอร์ดตรงนี้ เดี๋ยวจะเห็นหน้าดิฉัน มันจะมีหน้าดิฉันอยู่ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ารอบนี้อ่ะเราขับมาเราจะเห็นไหม
โอ้ยมาพอดีเลยทุกคน
เห็นป้ายบิลบอร์ดตัวเองก่อนไปทำงานเห็นไหมแล้วมีความสุข enjoy รู้สึกแบบว่าเออ happy ว่ะวันนี้ energy boost แล้วนะไปทำงานได้
นี้นะคะก็จะเป็นพวกยามาตรฐานที่เจนจะมีให้กับลูกค้าที่ RBS Clinic นะคะ ในนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกยาทั้งทาแล้วก็ยาทานนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ายากินนะให้ลูกค้ากินหลังจากผ่าตัดน้ำเกลือทำแผลแล้วก็แบบพวก cotton bud อะไรเงี้ยแล้วก็วิธีการเราก็จะมีเตรียมให้ในถุงนี้เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดมาตรฐานนะคะที่เราเตรียมไว้ให้ แต่นอกจากนี้เนี่ยอย่างพวกน้ำฟักทองใครอยากซื้อเพิ่มหรือว่าเจลลดรอยแผลเป็นเนี่ยเราก็จะมีหน้าเคาน์เตอร์ให้สามารถซื้อได้นะคะก็เนี่ยเตรียมยาให้ลูกค้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้คุณลูกค้ากัน
มีหลายคนนะที่แบบไม่กล้าทำศัลยกรรมเพราะว่ากลัวเป็นแผลเป็นใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะมีตัวหนึ่งที่เป็นแบบว่า item ลับ
เวลามีใครมาถามเจนเรื่องรอยแผลเป็นนะคะเจนจะชอบแนะนำตัวนี้ตลอดเลย เป็นเจลลดรอยแผลเป็นสูตร advance
มันอ่ะจะช่วยสมานพวกรอยแผลเป็นได้ดีมาก เรื่องแผลเป็นอ่ะถ้าเรารักษามันตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่แรกๆมา มันก็จะไม่ค่อยเป็นแผลอันเนี้ยบอกเลยว่าช่วยมากๆค่ะ
Happy birthday to you.
เราต้องถือให้เปล่าวะ Happy birthday to you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค hi it's Wednesday นะคะ วันนี้เจนจะต้องไปงานอีเวนต์ของ Gucci นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา get ready กัน แต่งหน้าเมาท์มอยกันไปเนาะ let's get started Concealer เพิ่มอีกนิดหน่อยตามจุดนะคะ แป้งนะคะ จริงๆ ส่วนใหญ่ชอบแป้งฝุ่นนะแต่ของซูวาซูวันนี้ใช้ดีเหมือนกันนะคะ หน้าแบบผ่องเลย จริงๆ ตา เอาความจริงเลยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะ ทาสีเดียวง่ายๆ ให้ดูแบบว่า เออ ลุคนี้แต่งหน่อย three จึง มาละ ก็จะเป็นจีนเหมือนกัน อันนี้ Into You พี่สาวจีนช่วงนี้มาแรงมาก ใครอยากไปทำศัลยกรรมจีนยกมือเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ Agency Beauty Surgery ก็เปิดสาขาที่จีนแล้ว เราอะก็คือจะดูมาให้แล้ว คัดมาให้แล้วกับโรงพยาบาลที่ใหญ่มาตรฐานได้มีหมอจริงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลเถื่อนนะคะ โอเค guys I think this one แหละ ลุคนี้ complete แล้วค่ะ เดี๋ยวเจนใส่ jewelry เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวออกจากบ้านแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะ bye
อันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาแพ็ค amenity kit ให้กับคนไข้เจนนะคะ ปกติ beauty surgery ทุกคนนะ ก็จะได้รับกระเป๋าสีแดงอันนี้นะคะ จะเป็นกระเป๋า first aid ที่เจนใส่ของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยของทำแผลนะคะพลาสเตอร์ต่างๆ ผ้าก๊อซไว้ให้ใช้ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือเจลลดรอยแผลเป็นของเพริกานั่นเองค่ะ เจนอะพกไปหลายอันนิดนึงเพราะว่าอันเนี้ยจะเอาไปให้กับลูกค้าที่อยู่เกาหลีอยู่แล้วเนี้ยเจนบอกเลยว่าดีมากๆนะ เจนเองตอนผ่าตัดศัลยกรรมอะก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้นะคะมันจะไม่มีแอลกอฮอล์เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวแสบคันเลย แผลสดๆ หรือว่าแผลที่เพิ่งผ่าตัดใหม่มาอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้เพราะเขาเนี่ยจะมี Dragon Blood ตัวนี้นะคะมันจะช่วยสมานพวกรอยศัลยกรรมได้อย่างดีเลย อย่างเจนเองนะคะ ตอนที่เจนทำศัลยกรรมอ่ะเจนก็ใช้เจ้าตัวนี้เหมือนกันนะทาบนเปลือกตาอย่างเงี้ยก็สามารถทาได้นะ ไม่แสบไม่คันไม่ระคายเคืองเลยนะคะ แล้วก็รอยแผลเป็นใต้จมูกเนี่ยจริงๆเจนให้ RBS ใช้เยอะมากๆนะมันก็จางลง และก็แผลอีกอันหนึ่งอะที่แบบพูดเลยว่าปราบเซียนสุดๆ ก็คือแผลใต้ราวนมนะคะ ใครที่ใช้ซี่โครงตัวเองอะมันมักจะมีแผลใต้ราวนมเพราะว่ามันเป็นพื้นผิวที่เรียบนึกออกปะแต่ว่าอันเนี้ยเจนให้ลูกค้าคนนึงใช้ไปแล้ว เจนให้เขาใช้มาประมาณ 2-3 อาทิตย์มั้ง แล้วก็แผลจางลงมากๆจากการที่เขาส่งรูปให้เจนดูเรื่อยๆอัปเดตนะ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเจนจะเอาไปให้เขาเพิ่มอีกหนึ่งหลอดละกันสต็อกไว้ใช้ยาวๆไปเลยให้เขาใช้ถึงแบบเดือนหน้าไปเลยนะคะ จะได้รอยจางลงแล้วก็เอาไปให้เพิ่มนี่แหละ ก็เดี๋ยวเราไปเกาหลีกันนะคะ เอาไปให้ลูกค้า ถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจนขออนุญาตไปเช็คอินกันแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาหลีนะ ซื้อน้ำฟักทองมาฝากคุณลูกค้านะคะ พอดีว่าเคสวันนี้อยู่เกาหลีมาหลายวันแล้ว อาทิตย์ที่ 3 แล้วก็เดี๋ยววันนี้เอาน้ำฟักทองมาฝากเขานะคะ ไปดูกัน ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวทาเจลลดรอยแผลให้นะคะ ไม่แสบใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ ที่คิดนะคะก็จะมีพวกเจลลดรอยแผลเป็นยาทาแล้วก็พวกพลาสเตอร์ต่างๆนะคะ หายเร็วๆนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันที่ไทยนะคะ นี่นะคะวันนี้เรามางาน Exhibition Korea Beauty Exhibition นะคะ มาดูอัปเดตแบรนด์ต่างๆ หน่อยว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มาเอา contact จากพวก OEM ต่างๆ ด้วยนะคะเผื่อเราจะได้ผลิตแบรนด์อะไรใหม่ๆ เนาะก็วันนี้นะคะมาอัปเดตกันนี่คุณนุกเขาก็ดูคุณนุกน่าสงสารมาก เดี๋ยววันนี้พวกเราบินกลับแล้ว คุณนุกก็เลยต้องลากกระเป๋ามางานด้วยนะคะ ลากทั้งวันไปเลยอุ๊ยอันนี้คือแบบจากหน้าแก่แล้วก็หน้าเด็กเลยอะ จากที่สังเกตรู้สึกปีนี้นุกว่าไง
วีแกนไม่อยู่แล้ว มาแต่มาสนา
มาสหน้ามาแรงมากพอดูทุกบูธอะจะมีมาสหน้าเยอะมาก เป็น feel แบบเจล hydrogel bio gel
คนจะบอกว่าดีลกับไบโอแดนซ์หมดอะไรอย่างเงี้ย
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยง่าย CEO
เขาเป็นเอเจนซี่ เขาเป็นโรงงานเอเจนซี่
อ๋อ
ก็ไอโรงงาน
ติดต่อให้หลายที่
นี่ไง
อันนี้ล้ำมากทุกคนเป็นแบบว่า ฉีดน้องสาวของเราให้ชุ่มชื้น แบบเป็นครีมบำรุงน้องสาวอะ่ะ แล้วเป็นแบบสอดใส่อย่างนี้เลย โอ้ my god ล้ำมาก เรียบร้อยแล้วนะคะกับงาน K Beauty Expo Korea 2024 นี้นะคะ ก็ถือว่ามาอัปเดตเทรนด์เกาหลี แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆนะคะมีตั้งแต่แบบว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครีมต่างๆ หรือว่าพวก microneedle อะไรเงี้ยยังเป็นกระแสยังเป็นเทรนด์อยู่นะคะ ก็เลยมาอัปเดตเทรนด์แล้วก็คือได้ไอเดียหลาย ๆ อย่างในการทำธุรกิจมาก ใครสนใจงานแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาได้นะ และตอนนี้เนี่ยเจนกับนุกนะคะกำลังจะเดินทางกลับไทยแล้ว ก็มาเกาหลีแบบแป๊บๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy vlog week ของเจนในอาทิตย์นี้นะคะ ถือว่าเราทำงานกันทั้งอาทิตย์เลย ก็หวังทุกคนจะ enjoy นะคะ ไว้เจอกันในครั้งหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย กลับไทยแล้ว